สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็มาอัปเดตสวนมะกะทันเนาะค่ะ เดือนที่4นะคะ มื้อนี้ก็มาพรวนดินเนาะค่ะ ใช้ปุ๋ยนะคะ เดือนที่4แล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเริ่มใหญ่แล้ว มีต้นใหญ่ต้นน้อยค่ะ นี่ต้องค้ำขึ้นเด้นี่ พอดีมื้อวานมื้อก่อนนี้เนาะค่ะ มีลมฝนเนาะค่ะ พัด ฝนตกแฮงเติบ ดินก็จนซุ่มเนาะค่ะ หญ้าก็สิเริ่มโป่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นพุทราสามรสเนาะค่ะ จะมีต้นใหญ่แหน่จักหน้อยเนาะค่ะ ก็สิมีต้นกระจ้องง้องแงง ต้นน้อย มันหงำบ่หรือว่าเป็นนำอาศัยแดดอาศัยดินเนาะค่ะ บางต้นก็สิซ้ำนี่เนาะค่ะ ยังน้อยอยู่เนาะค่ะ ซุมนี้ เพิ่นหงำบ่ ปลูกอยู่ริมๆนี่หงำบ่ค่ะนี่ อยู่ใต้สวนยูคานี่นะคะ อาจสิถูกหงำเนาะ บ่ถูกแสงปานใด สังเกตเบิ่งเนาะค่ะ สิงามๆแต่อยู่ตรงกลางๆเนาะค่ะ กลางๆสวน แต่อยู่ริมๆนี่เพิ่นสิถูกหงำเนาะ พอดีว่าปลูกใกล้กับสวนยูคาเนาะค่ะ สิบังแดดจักหน่อย อันนี้สิยาวเฟื่อยแล้วค่ะ ยาวเฟื่อย จนเอ็นนะคะ สวนนี้ก็ประมาณไร่หนึ่งเนาะค่ะ มีปลูกไว้ประมาณ100ต้นนะคะ มะกะทัน100ต้น เดี๋ยวเรามาชมกันเนาะค่ะ มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ปลูกเดือนที่4เนาะค่ะ เดือนเริ่มปลูกตั้งแต่ธันวาคมเนาะค่ะ ปีที่แล้ว เดือนนี้ก็เข้าเดือนเมษาแล้วนะคะ เมษาหน้าแล้งเดือน5เนาะ มาชมสวนนำอันนี้ก็ได้ ชมสวนด้วย <laughs> เดี๋ยวเราก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ปุ๋ยที่ใส่นี่ก็เป็นปุ๋ย10สูตร15เนาะค่ะ ปุ๋ยเม็ด15 15 15ท่อกันเบิดเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ได้เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อยากออกกล้องน้ำเนาะ อันนี้ไดซุ่มก็สิมีหญ้าหลายแล้วค่ะ พรวนดินเนาะค่ะ
จอบเอาเด้อจาน ยูทูบเบอร์มาได้มัน แต่งตัวหวีผมมาดู นี่ดับหนึ่งโอ้ หายากได้ไหม
แม่นบ่ ครับใส่ปุ๋ยจากรอบแล้วฮึ นี่รอบที่2บ่4 เดือนแล้วเนาะ ใส่ทุกเดือนเนาะ20 มื้อใส่เทื่อหนึ่งบ่ เดือนละ2 เทื่อ
คือไปใช้น้ำเหล็กกระซ่า
เอาจั่งซั้นเนาะ บ่มีสูตรตายโตแม่นบ่ นี่นะคะ ดอกมันออกแล้วได้นี่เนาะ นี่นะคะ
ขี้ยังบ่สุ่ม
ฝนตกเมื่อคืนนี่ ตกข้าวเดียวหนึ่งได้นี่เนาะ มันเป็นดินทราย น้ำลงมากะไหลลึดออกเร็ว เนี่ยเป็นดอกแล้วนะคะนี่ คันเฮาปล่อยดอกไว้นี่มันสิเป็นหมากบ่นี่ ดอกเต็มเลยนะคะนี่ เป็น กิ่งพันธุ์ มีต้นต่อเนาะ ต่อกิ่งเนาะค่ะทาบกิ่ง เป็นดอกล่ะเดือนที่4เป็นดอกล่ะ อันนี้เดือนเมษาเนาะค่ะปลูกตั้งแต่เดือนธันวา พุทราสามรสเนาะ ใช้ระบบ น้ำหยด เพราะว่าแถวนี้เราบ่มีน้ำเนาะ ยังบ่ทันได้ เจาะน้ำบาดาล ได้ขนน้ำมาหดอยู่ค่ะหน้าแล้ง ออกดอกเบิดแล้ว ค่ะเดี๋ยวเราก็สิมาอัปเดต ให้เบิ่ง เรื่อยๆเนาะค่ะว่ามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเนาะค่ะว่าหมากกะทันเรามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ